เอ๊ะคนมันเริ่มกลับแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะอยู่กับนางพัดที่กกอกนะฝนตกแรงมากเลยนะคะ ดูนะคะ น้ำไหลหน้าบ้านตาชาญกับซอยบ้านน้องชมพู่นะคะ ขึ้นบ้านน้องชมพู่นะคะ นี่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ ถนนถนนตรงนี้จอดกันเลยนะคะ น้ำระบายไม่ทันนะคะ นั่นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ฝนก็ตกแรงมากนะคะ นั่นนะคะ ดูน้ำนะคะ ถนนมันระบายไม่ทันมันก็เลย น้ำมันก็เลยไหลข้ามฝั่งนะคะ มันเอากระตังมาผมไม่บอกมันเอากระตังมาหนัง
เท่ดีเอานี่นี่ข้างๆนี่คือรถสาดน้ำเลย
ยกมือหน่อย ยกมือหน่อย ดูนะคะ คนบ้าไปเต็มบาทออกไปนั่งตากฝนกลางถนนนะคะ เขาทำประชดนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ ฝนตกเขาก็เลยไปนั่งอยู่ในนั้น
โคตรน้ำ
ฝนตก ฝนตกเลย ฉันว่าน้ำต้นนั้นผักต้นนั้นจะสมัครน้ำตาย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ